สวัสดีครับ ท่านผู้รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้กฎหมายแพ่งว่าด้วยละเมิดและทรัพย์สินชุดวิชา สี่หนึ่งสองหนึ่งห้า เราจะมา รับฟังกันและรับชมกันในเรื่องของกรรมสิทธิ์และกรรมสิทธิ์รวมนะครับ หลักๆก็จะเป็นสองหัวข้อใหญ่ๆ แต่ว่าน้ำหนักก็จะไป อยู่ที่เรื่องของกรรมสิทธิ์ ซึ่งจริงๆแล้วกรรมสิทธิ์รวมเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของกรรมสิทธิ์นั่นเอง นะครับ สไลด์ต่อไปเลยครับ มาดูในเรื่องของของกรรมสิทธิ์นะครับ กรรมสิทธิ์เนี่ยมันเป็นสิทธิ์ที่ ได้มาตามกฎหมายนะครับ ถือได้ว่าเป็นทรัพยสิทธิ์ที่ที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาทรัพยสิทธิ์ทั้งหลาย นักศึกษาก็คงทราบดีแล้วว่า คำว่าทรัพยสิทธิ์เนี่ยก็คือ สิทธิหรืออำนาจของบุคคล ในการใช้ทรัพย์สินของตน อำนาจของบุคคลในการใช้ทรัพย์สินของตนเนี่ย หรือที่เรียกว่าทรัพยสิทธิ์นั่นเอง นะครับ ตรงนี้จะแตกต่างกับคำว่าบุคคลสิทธิ์ บุคคลสิทธิ์คือสิทธิทางหนี้ในการอ้างยันระหว่างบุคคลสองฝ่ายเท่านั้นนะครับ แต่ทรัพยสิทธิ์เนี่ยการอ้างยันเนี่ยสามารถอ้างยันได้ต่อใครทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดทั่วโลกได้เลย และในบรรดาทรัพยสิทธิ์เนี่ยกรรมสิทธิ์เราถือได้ว่าเป็นทรัพยสิทธิ์ที่ใหญ่ที่สุด นะครับ และถือได้ว่าเป็นประธานแห่งทรัพยสิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ปกติเนี่ยคนที่มี กรรมสิทธิ์นะครับ ก็อาจจะมีทรัพยสิทธิ์ที่รองลงมาหรือที่เรียกว่าครอบครอง ครอบครองเนี่ยถือเรียกว่าเป็นทรัพยสิทธิ์ในอันดับที่สองรองลงมาจากกรรมสิทธิ์ ครอบครองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการยึดถือเพื่อตน ปกติคนที่มีกรรมสิทธิ์ก็จะสามารถที่จะมีครอบครองได้ แต่ในบางกรณีนะครับ คนที่มีกรรมสิทธิ์เนี่ยอาจจะมอบการครอบครองให้แก่ผู้อื่น ตัวอย่างง่ายๆของคนที่มีกรรมสิทธิ์และมอบการครอบครองให้แก่ผู้อื่นก็คือเรื่องของคนที่เจ้าของอสังหาริมทรัพย์นะครับ เอาบ้านเอาที่ดินเนี่ยให้ผู้อื่นเช่า เขาเป็นเจ้าของเขาเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับ เพียงแต่ว่าผู้เช่าเนี่ย มีสิทธิครอบครอง มีสิทธิครอบครองที่สามารถที่จะยึดถือเพื่อตนได้นะครับ มีการโอนการครอบครองไปให้แก่ตัวผู้เช่าแล้วนั่นเอง แต่โดยทั่วๆไปเนี่ยคนที่มีกรรมสิทธิ์ก็จะมีสิทธิครอบครองเนี่ยไปในตัวด้วย ถ้าหากว่าเจ้าของกรรมสิทธิ์เนี่ยได้ได้มีการอยู่ยึดถือในตัวทรัพย์สินของตนนั่นเองครับ นักศึกษาครับ เวลาเรานึกถึงกรรมสิทธิ์เนี่ย ถ้าถ้าหากเอาตัว อสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินเนี่ยเป็นเป็นที่ตั้งเนี่ย เราจะมานึกถึงอย่างนี้นะครับถ้าเป็น ถ้าเป็นกรรมสิทธิ์เนี่ยเราจะนึกถึงโฉนดที่ดินหรือนสสี่ แต่ถ้าเป็น ที่ดินมือเปล่านะครับที่ดินที่ไม่มีเอกสารแสดงถึงความเป็นกรรมสิทธิ์ไม่มีนสสี่นะครับอาจจะเป็นนสสามนสสามกไก่สคหนึ่งหรือ สิทธิครอบครองอื่นๆเนี่ยเราจะไม่ใช้คำว่ากรรมสิทธิ์นะครับเราเรียกว่าครอบครองนะครับดังนั้นหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์ในที่ดินเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ในปัจจุบันเนี่ย มีชื่อเรียกว่าโฉนดที่ดินหรือนสสี่นั่นเองครับ ต่อมาครับเรามาดูสไลด์ต่อไปนะครับดูอำนาจแห่งกรรมสิทธิ์ในส่วนของอำนาจแห่งกรรมสิทธิ์เนี่ย ได้แบ่งหัวข้อออกเป็น สองหัวข้อหัวข้อแรกคือลักษณะของกรรมสิทธิ์ ดูหัวข้อหนึ่งก่อนเลยนะครับลักษณะของกรรมสิทธิ์เนี่ยก็แบ่งออกเป็นเจ็ดลักษณะนะครับกรรมสิทธิ์เนี่ยมีลักษณะที่สำคัญเจ็ดอย่างนะครับหนึ่งคือเราถือได้ว่ากรรมสิทธิ์เนี่ยเป็น เป็นที่ประชุมแห่งสิทธิทั้งปวงอย่างที่ผมได้กล่าวไปในตอนแรกแล้วนะครับต่อมานะครับ ลักษณะของกรรมสิทธิ์ประการต่อมาก็คือ เป็น สิ่งที่กฎหมายให้อำนาจนะครับ ให้อำนาจบุคคลเนี่ย ที่มีอยู่เหนือทรัพย์สินนั่นคือลักษณะของกรรมสิทธิ์ลักษณะประการที่สามก็คือ กรรมสิทธิ์เนี่ยมีลักษณะที่เหนือกว่าทรัพยสิทธิ์อื่นๆเป็นประธานแห่งทรัพยสิทธิ์อื่นๆ ทรัพยสิทธิ์อื่นๆนอกเหนือจากกรรมสิทธิ์เนี่ยก็เช่นพวกครอบครองนะครับอาศัยเก็บกินเหนือพื้นดิน พวกนี้ซึ่งถือได้ว่าเป็นรองกรรมสิทธิ์กรรมสิทธิ์เป็นเป็นทรัพยสิทธิ์ที่ใหญ่ที่สุด ลักษณะประการที่สี่ของของกรรมสิทธิ์ก็คือกรรมสิทธิ์เนี่ยมีมีตัวทรัพย์นะครับเป็นวัตถุแห่งสิทธิ์ นักศึกษาครับท่านท่านผู้ชมครับคำว่ามีมีตัวทรัพย์เป็นวัตถุแห่งสิทธิ์เนี่ยหมายความว่าหมายความว่ากรรมสิทธิ์เนี่ยจะมีได้เฉพาะ ทรัพย์ที่มีรูปร่างเท่านั้น ดังนั้นเวลานึกถึงทรัพย์ที่ไม่มีรูปร่างนะครับเช่นทรัพย์สินทางปัญญา บรรดาทรัพย์สินทางปัญญาไม่ว่าจะเป็นลิขสิทธิ์เครื่องหมายการค้าวงจรรวมความลับทางการค้าสิ่งบ่งชี้ทางวิทยาศาสตร์พวกนี้นะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยจะถือได้ว่าเป็นกรรมสิทธิ์หรือว่าไม่ใช่เพราะว่าสิ่งที่กล่าวมาที่เป็นทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยจะไม่มีวัตถุที่เป็นทรัพย์ที่เป็นตัวตน สิ่งที่กล่าวถึงนั้นทรัพย์สินเนี่ยเป็นเพียงแค่เรื่องของสิทธินะครับสิทธิที่อยู่เหนือ อยู่อยู่เหนือทรัพย์สินเราจะเรียกเราจะไม่เรียกว่าเป็นว่าเป็นกรรมสิทธิ์นั่นเอง ลักษณะของกรรมสิทธิ์ประการที่ห้าก็คือ กรรมสิทธิ์เนี่ยเป็นสิทธิเด็ดขาดนะครับเป็นสิทธิเด็ดขาดคำว่าสิทธิเด็ดเด็ดขาดเนี่ยก็คือถ้าหากว่ามีบุคคลอื่นเนี่ยเข้ามาขวางนะครับ เข้ามาใช้เข้ามาขัดขวางการใช้สิทธิของเจ้าของกรรมสิทธิ์เนี่ยเจ้าของกรรมสิทธิ์สามารถที่จะใช้กำลังบังคับได้โดยไม่จำเป็นต้องฟ้องศาลอันนี้เป็นลักษณะสำคัญของกรรมสิทธิ์เจ้าของกรรมสิทธิ์สามารถ ใช้กำลังต่อคนที่มาขัดขวางการใช้สิทธิของตนโดยไม่จำต้องไปฟ้องศาลนั่นเองนี่คือลักษณะที่เรียกได้ว่าเป็นสิทธิเด็ดขาดแต่ยังไงก็ตามนะครับในทางทั่วๆไปเนี่ยเขามักจะนิยมการใช้สิทธิโดยการฟ้องศาลมากกว่าเพราะบางที สัดส่วนหรือขอบเขตในเรื่องของการใช้สิทธิหรือการใช้กำลังบังคับเนี่ย เรามันมันมันไม่มีความชัดเจนแน่นอนว่าได้แค่ไหนนะครับมากแค่ไหนต่อคนที่เข้ามาขัดขวางการใช้สิทธิของเจ้าของกรรมสิทธิ์นั่นเอง ลักษณะแห่งกรรมสิทธิ์ในประการที่หกครับ กรรมสิทธิ์เนี่ยก่อให้เกิดอำนาจหวงกันไว้โดยเฉพาะ คำว่าอำนาจหวงกันไว้โดยเฉพาะเนี่ยจริงๆแล้วนี่คือลักษณะหนึ่งของทรัพยสิทธิ์เพราะทรัพยสิทธิ์โดยทั่วๆไปเนี่ยเป็นเรื่องของอำนาจของบุคคลในการที่จะใช้ทรัพย์สินใช้ได้ต่อใครใช้ได้ต่อบุคคลทั่วๆไปนะครับไม่มีจำกัดซึ่งตรงนี้จะแตกต่างจากบุคคลสิทธิ์บุคคลสิทธิ์จะเป็นการใช้ สิทธิได้ต่อเฉพาะ คนที่เป็นคู่สัญญาเป็นหนี้กันเท่านั้น ไม่รวมไปถึงบุคคลอื่นๆนะครับนั่นคือลักษณะ ของกรรมสิทธิ์ในประการที่หก ลักษณะของกรรมสิทธิ์ประการสุดท้ายครับประการที่เจ็ดเราถือได้ว่ากรรมสิทธิ์เนี่ยเป็นสิทธิถาวรมีลักษณะเป็น perpetual นะครับคำว่าถาวรก็คือไม่มีอายุในการถือของ คนที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เนี่ยนะครับ เป็นเจ้าของตราบ จนตายเมื่อตายไปก็ตกทอดสู่ทายาทได้นี่คือลักษณะที่เป็นสิทธิที่ถาวร จะไม่ถาวรก็ต่อเมื่อมีใครก็ตามเข้ามาแย่งกรรมสิทธิ์ด้วยวิธีการที่เรียกว่าการครอบครองปรปักษ์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งสามแปดสองเวลาพูดถึงกฎหมายผมจะหมายถึงต่อไปนะครับผมจะหมายถึงประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เท่านั้นครับลักษณะของกรรมสิทธิ์อย่างที่ว่าเนี่ยนะครับมีเจ็ดลักษณะนะครับต่อมาครับเรามาดูสิทธิของเจ้าของกรรมสิทธิ์สิทธิของเจ้าของกรรมสิทธิ์เนี่ยเป็นไปตามกฎหมายนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นั่นเองนะครับต่อไป ผมจะไม่พูดถึงว่ากฎหมายแพ่งและพาณิชย์เวลาพูดถึงกฎหมายในที่นี้หมายถึงประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่ง สามสามหก ถือได้ว่าเป็นสิทธิของเจ้าของกรรมสิทธิ์ เจ้าของกรรมสิทธิ์มีสิทธิห้าประการครับ หนึ่งคือสิทธิในการใช้นะครับ ใช้ทรัพย์สินของตน สองครับ สิทธิในการจำหน่ายในการขายนะครับ ในการ จำหน่ายของทรัพย์สินของตัวเองออกไป สามครับ เป็นสิทธิในการได้ดอกผล ไม่ว่าจะเป็นดอกผลธรรมดาหรือดอกผลนิตินัย สี่ครับ สิทธิในการขัดขวางมิให้ผู้อื่นสอดเข้าเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินของตน และห้าครับ สิทธิในการติดตามเอาคืนนะครับ สิทธิในการติดตามเอาคืน ขัดขวางมิให้ผู้อื่นสอดเข้าเกี่ยวกับทรัพย์สินของตนกับติดตามเอาคืน สิทธิสองลักษณะนี้เนี่ยฟังดูแล้วคล้ายๆกัน แต่มันมีความแตกต่างกัน ในแง่ที่ว่าสิทธิในการติดตามเอาคืนเนี่ยนะครับ ทรัพย์จะต้องหลุดไปจากตัวเจ้าของกรรมสิทธิ์แล้ว นะครับ เช่นมีนาฬิกาเรือนหนึ่งนะครับ มีใครไม่รู้เอานาฬิกาของเจ้าของไป เจ้าของสามารถที่จะใช้สิทธิในการติดตามและเอาคืนทรัพย์สินของตน ในขณะเดียวกันคำว่าสิทธิในการขัดขวางไม่ให้ผู้อื่นสอดเข้าเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินของตนเนี่ย นั่นก็หมายความว่า เจ้าของยังคงมีทรัพย์สินอยู่กับตัว ในเมื่อมีทรัพย์สินอยู่กับตัวนะครับ เจ้าของสามารถที่จะ ขัดขวางไม่ให้ผู้อื่นสอดเข้าเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินของตน มีรถยนต์ก็ขัดขวางไม่ให้ผู้อื่นสอดเข้าเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินของตน เพราะตนครอบครองทรัพย์สินนั้นอยู่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามมีคนนำรถยนต์ไปหรือนำทรัพย์สินของเจ้าของไป เจ้าของมีสิทธิ์ที่จะติดตามเอาคืน ดังนั้นเวลาเราจะดูว่า สิทธิในเรื่องของการติดตามเอาคืนหรือขัดขวางไม่ให้ผู้อื่นสอดเข้าเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินของตนนะครับ ให้ดูว่าทรัพย์สินนั้นอยู่กับตัวเจ้าของหรือยัง ถ้ายังอยู่ใช้สิทธิในเรื่องของการขัดขวางไม่ให้ผู้อื่นสอดเข้าเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินของตน แต่ถ้าทรัพย์สินหลุดไปแล้วนะครับ เจ้าของสามารถที่จะใช้สิทธิ์ในเรื่องของการติดตามและเอาคืนนั่นเองครับ นักศึกษาครับในส่วนของสิทธิของเจ้าของกรรมสิทธิ์เนี่ยห้าประการตามมาตราหนึ่งสามสามเจ็ดเนี่ยพูดง่ายๆคือเจ้าของจะมีสิทธิ์ใช้ใช้อย่างไงก็ได้แต่ไม่ใช่นะครับการใช้สิทธิของเจ้าของเนี่ยถึงอย่างไรก็จะต้องไม่ใช้สิทธิ์เกินส่วนการใช้สิทธิ์เกินส่วนเนี่ยถือได้ว่าเป็นการทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเสียหายนะครับก็จะก็จะเป็นสิ่งที่กฎหมายกำหนดห้ามไว้ตามมาตราหนึ่งสามสามเจ็ดซึ่งเดี๋ยวผมจะได้ พูดต่อไปในในหัวข้อหน้านะครับเอาละครับเรามาดูอีกสไลด์หนึ่งนะครับ ในส่วนของแดนกรรมสิทธิ์ครับแดนกรรมสิทธิ์ คำว่าแดนกรรมสิทธิ์เนี่ยเป็นไปตามบทบัญญัติตามมาตราหนึ่งสามสามห้านะครับตามมาตราหนึ่งสามสามห้าแดนกรรมสิทธิ์เป็นสิ่งที่ ท่านอาจารย์หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชท่านท่านกล่าวถึงแดนกรรมสิทธิ์ว่าเป็นการ ตั้งเวลาเราจะดูแดนกรรมสิทธิ์นะครับแดนกรรมสิทธิ์เนี่ยมันจะมีสามส่วนคือในส่วนของตัวตัวพื้นดินใต้ดินแล้วก็เหนือพ้นพื้นดิน มีแค่ไหนนะครับท่านอาจารย์หม่อมราชวงศ์เสนีบอกว่าในส่วนของเหนือพ้นพื้นดินเนี่ยก็คือให้ตั้งฉากไปจนถึงสวงสวรรค์เลยนะครับ แล้วก็ใต้ดินถึงแค่ไหนนะครับท่านอาจารย์ก็บอกว่า ตั้งฉากลงไปนะครับใต้พื้นดินจนถึงนรกกระภูมิอะไรประมาณนี้นะครับเป็นเป็นภาษาโบราณที่ท่านได้เขียนเป็นเป็นหนังสือเอาไว้ แดนกรรมสิทธิ์จะมีได้ในสามส่วนก็คือตัว จะมีได้เฉพาะโรงเรือนหรือสิ่งปลูกสร้างเท่านั้นนะครับไม่รวมถึงกรรมสิทธิ์อื่นๆนะครับเฉพาะโรงเรือนและสิ่งปลูกสร้างมีเฉพาะในส่วนของเนื้อที่ดินหนึ่ง สองเหนือพ้นพื้นดินและสามใต้พื้นดินมีได้แค่ไหนครับมีได้เท่าที่ตราบเท่าที่มนุษย์เนี่ยสามารถที่จะใช้สอยจากแดนกรรมสิทธิ์ได้ ตัวอย่างเช่นมีที่ดินนะครับมีที่ดินสักห้าสิบตารางวาเนี่ย จะสร้างตึกกี่ชั้นก็ได้นะครับตามหลักแดนกรรมสิทธิ์แต่ก็ต้องดูกฎหมายอาคารว่าห้าสิบตารางวาเนี่ย จะสร้างตึกห้าสิบชั้นได้ไหม ซึ่งก็คงไม่ได้นะครับการสร้างตึกห้าสิบชั้นเนี่ยจะต้องตอกเสาเข็มถึงถึง ค่อนข้างที่จะลึกลงไปทีเดียวนะครับตอกไปเนี่ยพื้นที่ดิน สิ่งปลูกสร้างในบริเวณใกล้เคียงน่าจะน่าจะพังวินาศไปหมดนะครับดังนั้น เวลาเราพูดถึงแดนกรรมสิทธิ์เนี่ยแดนกรรมสิทธิ์จะสามารถมีได้เท่าตราบเท่าที่มนุษย์จะใช้สอยประโยชน์ได้ที่สำคัญครับแดนกรรมสิทธิ์เนี่ยมาตราหนึ่งสามสามห้ากฎหมายใช้คำว่าภายในบังคับแห่ง บทบัญญัติกฎหมายนี้หรือกฎหมายอื่นนั่นก็หมายความว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งสามสามห้าเนี่ยกล่าวถึงข้อจำกัดของการใช้แดนกรรมสิทธิ์ว่าถึงจะมีแดนกรรมสิทธิ์นะครับก็ต้องมีข้อจำกัดข้อจำกัดก็คืออย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างไปแล้วเรื่องของเอ่อเรื่องของกฎหมายอาคารนะครับการปลูกสร้างจะต้องไม่กระทบจะต้องได้รับอนุญาตจะต้องไม่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ที่ดินแปลงอื่น ภายในบังคับแห่งกฎหมายเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับที่ว่าถ้าเรามีที่ดินเนี่ยเรามีเรามีแดนกรรมสิทธิ์เหนือพ้นพื้นดินด้วยเราจะให้เครื่องบินเนี่ยนะครับมาบินผ่านเราได้หรือเปล่า เขาบอกว่ามาลุกล้ำแดนกรรมสิทธิ์เราไม่ใช่นะครับเพราะว่าภายในบังคับแห่งกฎหมายเนี่ยก็หมายความว่ามีกฎหมายนะครับพระราชบัญญัติเดินอากาศนะครับพระราชบัญญัติการเดินอากาศที่กำหนดว่าเครื่องบินเนี่ยสามารถบินผ่านนะครับท้องฟ้าที่อาจจะอยู่ในที่ดินของผู้อื่นได้พวกนี้เป็นต้น หรืออาจจะเป็นกฎหมายอื่นๆนะครับกฎหมายอื่นๆเช่นกฎหมายแร่ในการขุดแร่นะครับหรือ เรื่องของการสร้างโรงเรือนหรือเหตุเดือดร้อนรำคาญอื่นๆที่อยู่ภายใต้บังคับแห่งกฎหมายที่เจ้าของแดนกรรมสิทธิ์เนี่ยไม่สามารถใช้แดนกรรมสิทธิ์ได้เต็มที่ครับ ไปที่สไลด์ต่อไปครับ เรื่องของ สิทธิขจัดเหตุเดือดร้อนรำคาญ การขจัดเหตุเดือดร้อนรำคาญเนี่ยเป็นไปตามบทบัญญัติมาตราหนึ่งสามสามเจ็ด เหตุเดือดร้อนรำคาญเนี่ยเราเรียกได้ว่าเป็นเหตุ เขาเรียกว่านิวแซนนะครับสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่นเดือดร้อนในเรื่องอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียงดังนะครับกลิ่นเหม็นควันไฟฝุ่นผงเถ้าถ่านการสั่นสะเทือนความร้อนนะครับบังแสงบังลมนะครับขวางทางออกสู่สาธารณะ รวมไปถึงความกลัวหรือความกดดันทางจิตใจด้วยครับ เป็นการคุ้มครองเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ที่ ไม่จำกัดว่าใครก็ตามไม่จำกัดเฉพาะเพื่อนบ้านนะครับใครก็ตามมาทำให้เกิดความเสียหายพวกนี้ซึ่งเขาจะถือตามความรู้สึกของบุคคลธรรมดาเป็นเกณฑ์ ถือเอาตามความรู้สึกของบุคคลธรรมดาเป็นเกณฑ์นะครับ ที่จะเรียกได้ว่าเป็น เหตุเดือดร้อนรำคาญครับ